ผู้สื่อข่าวรายงานจากทำเนียบรัฐบาลว่าในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ศูนย์ฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์ม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ถนนแจ้งวัฒนะ เขตหลักสี่ โดยที่ศูนย์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นี้ได้เปิดให้บริการเป็นวันแรกในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สำหรับการฉีดวัคซีนพระราชทานในศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จ พระเจ้านางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยาราชนารี แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีรายได้น้อย และชุมชนโดยรอบจำนวน หกพันสี่ร้อย ราย เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ หกสิบสี่ พรรษา วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์ เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้การต้อนรับ จากกรณีวัคซีนซิโนฟาร์มจำนวน หนึ่ง ล้านโดส ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ประสานการจัดซื้อจากผู้ผลิตในประเทศจีนเดินทางจากกรุงปักกิ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ก่อนจะมีการจัดเก็บที่คลังวัคซีนบริษัทของไบโอเจเนเทคจำกัด เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพ และตรวจรับรองรุ่นการผลิต โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน จากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มิถุนายน จะกระจายจัดส่งไปยังโรงพยาบาลที่องค์กรได้มีการรับจัดสรรวัคซีน เลือกให้เป็นสถานที่บริการฉีดวัคซีนตัวเลือกซิโนฟาร์มทั่วประเทศ และในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน จะเป็นวันดีเดย์ฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพร้อมกันทั่วประเทศ ล่าสุดเทศบาลนครรังสิตประกาศเชิญประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครรังสิตลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มของเทศบาลนครรังสิตโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น